เช้าสบายดีย่ำจนเช้าเสารเนาะเมอนีก็้านองก่อยอามาขึ้นอยู่สะพานลอยอยู่อีกสีพหลามสองพี่น้องเอ้เนตนองก่อยกำลังฝอนกำลังเต็นนักกินลมส้มมิวเนึ้งเต้เสาร์ได้ตอนหามงเสารด้วยพี่น้องด้วยเต้เศา้าโอ้ยนองก่อยตื่นใจเห็นพ่อยหญ่นี้ไป นี่หลังจากนั้นก็ไปลองอุมโมงค์นิดหน่อยเอ้ยอุโมงค์ใต้ดินลงไปล่องบงของห้องบ่เคยไปน้องบ้านห้องยงบ่ทันไดนี้ขี่ลงไปใต้ดินกันซะดิวีดไปโอ้ยมวนในพี่น้องเป็นตะเวงตาส้มกันบ่าประเทศเขาเจ้าพัฒนาบ้านเขาเจ้าเจาเริญเนาะเออเนี่ยนี่แล้วไปบ้านพื้นที่จเจริญขึ้นมาแล้วก็มีแสงสว่างเจ,จิดจ้าตามเส้นทางตามถนนทนทางพี่น้องเอ้ย ํำกันกับดาวเอออันนี้เป็นวัสุกอยู่ในเมืองคนเนาะพี่น้องเนะาะตามถนนหนทางไฟระยิบระยับพี่น้องเอ,อ้ยได้สัมผัสกับจรงจริงอันนี้เมนสะพานวงแหวนสะพานวงแหวนกัาาน,ง,น,าาน,ง,นง,างามพี่น้องพ่อดีขึ้นกับทองฝานเนาะทองฝาพ่อดีงามขึ้นไปสะพานวงแหวนต่อใหม่ก็เ,เลยได้มา สะพานแดงสะพานแดงนี่ก็อยู่เรียบแค้มทะเลอ,ะอยู่เลาะๆๆๆไปตามแค้มทะเลคนเละเนาะอ่าอันนี้เป็นว่าสะพานแดงเขาเจ้าเอิญน,นะพ้า,า,เาเวเทาว่าก็ว่ากัวแดงเนาะเ <c oughs> อะลอลาะไปกินลมซุ่มวิวจากนั้นก็ลงไปหอดทะเลได้พี่น้องเนาะทะเลนี่ก็บบนไปหลินไปเที่ยวนี่ก็มัน แหลมแม่พิมพ์เนาะมีปาลาหลายหลายในพื้นทุกปลาหูยังกับมีเบิดนะปูปหอยโอจะมีหลายยาขั้นผู้เท่าเป็นมาหอดแล้วประเทศจังใดวะเนะี่ยเปินก็อยากลงเล่นน้ำตัวอาบน้ำขัานบุรีอาบน้ำเป็นว่าบุรีมากทะเลเนาะต้วนสบับหนึง่ง เาป่โอ้ยเป็นร่านั้นมาขไจากนครั่ไปพีน้องไปีกร้านก่อนรัจากนั้นมเมนเลยขี่เพื่อนำเที่ยวพี่น้องเฮ้ยบวอยู่ทางไายมันน้องมาแตงเตวัดอารุณพี่น้องส้มอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาป้าัวม้นมวนเลย เออส้มนั่นส้มนี่เลาะมากาตามแค้มแม่นามพี่น้องว้าทกุกคนอย่างแบบมีความสดสวยงดงามอลังการน,นั่นยิ่งใหญ่เป็นบุญตาเนาะที่ได้มาพบมาพอ,มา,พอมาสัมผัสด้วยตนเองพี่น้องคังามเออพ่อได้บึงได้ส้มไปสันแล้วผู้เฒ่านาออันนี้ก็เป็นทะเลอยู่บนหนึ่งพี่น้องเอยอ,อันนี้เป็นทะเลแดงย่ำ ตอนแรกมาเลยน้ามยังเต็มอยู่เนาะบัรไม่ตอนเศร้าน้าโบกพี่น้องบกลงไกลไกลค่อยสุดแสงหูแสงตาโอ้ยวะกันจะแม่นเป็นตะบึงเนาะแสงตะเวนม,มันหลับกันพี่น้องอใส่กันกันกบัน,นาดิงารงให่ือว่านาทะเลเนาะเห็นแล้วนี่แม่นทะเลแดงนะถือว่ามากอันนีก้กะขอขอบคุบใจเนาะที่ได้นำผ้าเที่ยวขอขอบใจว่าสุข,ขสุขคนเด้อ